สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้ว่าด้วยผลของดาวเสาร์ที่โคจรย้ายมาทับลัคนาของคุณตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ และจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้ประมาณ สี่ เดือนด้วยกันจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะของคุณ โคจรมาทับลัคนาแน่นอนว่าจะนำโชคลาภในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการที่จะมีคนช่วยเหลือ มีคนสนับสนุน มีคนให้โอกาสเข้ามาให้นะคะ แล้วก็นำโชคลาภในเรื่องของการหารายได้ หากำไร รวมถึงโชคลาภ รวมถึงโชคลาภในเรื่องของทรัพย์สินอสังหา ในเรื่องของบ้านที่ดิน ทรัพย์สินสิ่งมีค่าต่างๆด้วยนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยเพิ่งจะย้ายมาจากภพวินาศหมาดๆ มันก็จะทำให้ชีวิตของคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องปรับเปลี่ยน มีเกณฑ์ที่จะต้องทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิม จากก่อนหน้านี้มากขึ้นนะคะ ถึงจะมีความก้าวหน้า ถึงจะมีความสำเร็จ ถึงจะมีโอกาสดีๆ ในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาให้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ดาวเสาร์ที่โคจรเข้ามาอยู่ในลัคนาของคุณรอบนี้นำโชคดีในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของการมีคนช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่สนับสนุนเข้ามาให้ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้คุณมีตำแหน่งเป็น เดอะแบก ดีเด่น ประจำปี หกแปด นี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะได้จับงานที่มันมีความยาก มีความท้าทาย เป็นงานที่ผู้ใหญ่เขาให้โอกาส ให้การสนับสนุนส่งเสริมมา เป็นการงานที่มีความสำคัญต่อองค์กร ต่อธุรกิจการงานของคุณ หรือเป็นเรื่องของการงานที่คุณจะต้องทำงานหนักมากขึ้น เพื่อดูแลครอบครัว เพื่อความก้าวหน้า เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีเรื่องของภาระ มีเรื่องของหน้าที่ มีเรื่องของความรับผิดชอบ ที่จะต้องใส่ใจต้องดูแลมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในขอบข่ายของการงานในเรื่องของธุรกิจขององค์กร หรือในเรื่องของธุรกิจที่มันเป็นส่วนตัวของคุณเองก็ได้นะคะ หรือเป็นเรื่องของครอบครัว เป็นเรื่องของคนที่บ้าน เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ในบ้าน หรือลูกหลานญาติมิตรคนใกล้ชิดก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่จะมีเรื่องให้ต้องคิด มีเรื่องให้ต้องทำเพิ่มขึ้นนะคะ เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะต้องบุกเบิกงานด้วยตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นมาเป็นกำลังหลักขององค์กรหรือของครอบครัวมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่การงานต่างๆเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกันที่ผู้ใหญ่เขาให้โอกาส มีโอกาสในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน หรือในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรเข้ามา แต่เป็นลักษณะที่คุณจะต้องบุกเบิกด้วยตัวเอง ต้องลุยเดี่ยว ต้องเป็นคนที่รับผิดชอบในเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญด้วยตัวเองเป็นหลัก เป็นช่วงที่คนใกล้ตัวอาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากนะคะ แต่กับคนไกลตัว กับคนที่คุ้นเคยกันมาก่อน กับคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นคนที่เคยทำงานด้วยกันมาก่อน เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงเก่าๆ จากที่ทำงานเก่าก็ได้ เพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาให้ความช่วยเหลือ กลับมาแนะนำโอกาสดีๆ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาให้นะคะ เรื่องของการงานเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ดีทั้งในเรื่องของงานหลักงานเสริมงานพิเศษงานนอกรอบนะคะ เป็นช่วงที่จะมีโอกาสได้จับงานหลายมือเพิ่มขึ้น มีโอกาสที่จะได้ดูแลหน้าที่ความรับผิดชอบหลายอย่างไปพร้อมๆกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีโชคในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรรวมถึงเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เพียงแต่มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีความเครียด มีภาวะความกดดันสูงขึ้นก็ได้ มีเรื่องที่จะต้องใส่ใจหลายหน้าก็ได้นะคะ การงานกำลังก้าวหน้าไปเป็นอย่างดี ในขณะที่ผู้ใหญ่ในบ้านก็อาจจะสุขภาพไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าที่ควรนะคะ อาจจะต้องใส่ใจดูแลในเรื่องของสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่การงานก็กำลังมีความกดดัน มีความรับผิดชอบที่คุณจะต้องผลักดันให้มันก้าวหน้า ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องราวแบบนั้นเข้ามาในชีวิตด้วยเหมือนกันนะคะ ในส่วนของการงานเนี่ย การที่มีดาวเสาร์โคจรมาทับลัคนา ข้อดีคือก่อนที่คุณจะทำอะไรจะทำให้คุณคิดมากขึ้น คิดรายละเอียดพิจารณารายละเอียดมากขึ้น มองสถานการณ์รอบด้าน ประเมินสถานการณ์ก่อนที่จะลงมือตัดสินใจในเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่าช่วงที่ดาวเสาร์โคจรมาทับลัคนาเนี่ยมันเป็นช่วงเดียวกับที่คุณจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคย มีไอเดียในเรื่องของการงานที่มันแปลกใหม่แตกต่างไปจากเดิม เพิ่มเติมเข้ามามากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้จับงานหลายมือมากขึ้น แต่ท่านี้การที่ดาวเสาร์โคจรมาอยู่ในเรือนของดาวพฤหัส ไอเดียต่างๆมันจะมีหลากหลายมากขึ้น มีการพัฒนา มีการต่อยอดในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน มีการคิดเพื่อความก้าวหน้ามากขึ้น มีการลงมือทำเพื่อความก้าวหน้ามากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ขอให้ระวังในเรื่องของความคิดเอาไว้บ้าง เพราะว่าการที่ดาวเสาร์โคจรมาทับลัคนาเนี่ย มีโอกาสที่จะคิดซับซ้อนจนเกินพอดีนะคะ หรือพิจารณาในเรื่องของรายละเอียดอย่างทะลุปลุกโปร่งจนพลาดโอกาสดีๆ พลาดจังหวะเหมาะๆในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการลงทุน หรือในเรื่องของการลงมือทำไป มันจะทำให้คุณเริ่มงาน เริ่มทำอะไรตามเป้าหมายได้ช้าลง แล้วก็ไปถึงเป้าหมายได้ช้าลงนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการงานต่างๆ ก็ขอให้คิดแค่พอเหมาะพอดี แล้วก็ทำอะไรให้มันง่ายไว้ก่อนนะคะ มองหาจุดที่มันง่ายไว้ก่อน อะไรที่มันควรจะง่าย ก็คิดให้มันง่าย อะไรที่มันดูแล้วมีความยุ่งยาก ดูแล้วมีความซับซ้อน ก็หาประเด็นสำคัญ จับประเด็นสำคัญออกมา แล้วก็เริ่มจากตรงจุดนั้น เรื่องของการงานต่างๆ มันก็จะเริ่มได้ง่ายดายมากขึ้นนะคะ เรื่องของการงานมันก็จะง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ราบรื่นมากขึ้นด้วยนะคะ เรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรต่างๆ มันก็จะมีความว่องไว มีความรวดเร็วมากขึ้นด้วยนะคะ มันจะทำให้คุณมีความเครียด มีความวิตกกังวลในเรื่องของการงาน ในเรื่องของภาระหน้าที่ หรือในเรื่องที่คุณจะต้องใส่ใจต้องรับผิดชอบน้อยลงไปมากเลยนะคะ ในส่วนของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็มีเกณฑ์ดีด้วยเหมือนกันนะคะ มีโอกาสที่จะปล่อยเช่าปล่อยขายได้ หรือเป็นเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนก็จะมีเกณฑ์ดีด้วยเหมือนกันนะคะ มีโอกาสที่จะขายได้อย่างฟลุกๆ แต่ในเรื่องของราคาอันนี้ต้องพิจารณาดูนะคะ ว่ามันสมน้ำสมเนื้อ พอที่จะให้คุณตัดใจยอมเสียของรักของหวงออกไปด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการซื้อหาทรัพย์สินสิ่งของใหม่เข้ามาให้กับตัวเองให้กับคนที่บ้าน อันนี้ก็ดูแลกันสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของภาระในเรื่องของการผ่อนชำระ หรือในเรื่องของภาระการเงินเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้ ก็ดูตามสถานการณ์ในปัจจุบันของแต่ละท่านของแต่ละคนนะคะ ว่ามีความแข็งแรงในเรื่องของการเงินกันมากแค่ไหนนะคะ นอกจากนี้ก็อยากให้ดูแลใส่ใจในเรื่องของสุขภาพทั้งของตัวคุณเอง แล้วก็ของญาติผู้ใหญ่ของคนใกล้ชิดของคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้ง่ายมากขึ้นนะคะ คือถ้าตัวคุณเองทำงานหนักมากเกินไปก็หาเวลาพักผ่อนบ้าง ดูแลสุขภาพทั้งในเรื่องของร่างกายแล้วก็สุขภาพของจิตใจด้วยนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวคิดมาก โคจรมาทับลัคนาแบบนี้มีโอกาสที่คุณจะมีความเครียดมีความกดดัน มีความเครียดสะสมได้ง่าย ก็ดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพของจิตใจกันด้วยนะคะ หาเวลาพักผ่อนหาเวลาผ่อนคลาย เดินทางบ้างไปเที่ยวบ้าง เติมพลังบ้างนะคะ ในส่วนของญาติสนิท คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณ ญาติผู้ใหญ่ใกล้ตัว อันนี้ดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพกันให้ดีนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายขึ้น มีโอกาสที่โรคเก่าจะกลับมาออกอาการนะคะ ถ้าท่านใดที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็อย่าห่างหมอ อย่าห่างยา อย่าขาดยานะคะ แล้วถ้าท่านใดมีอาการที่ดูแล้วผิดไปจากปกติ อันนี้ก็รีบไปหาหมอไว้ก่อน เพื่อความอุ่นใจนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการเงินก็ดูแลใส่ใจ บริหารการเงินกันให้ดีนะคะ เพราะว่าช่วงที่ดาวเสาร์โคจรมาทับลัคนาเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายการเงินเพิ่มมากขึ้น หรือเป็นเรื่องของการเงินที่อาจจะมีความล่าช้าจากปกติก็ได้นะคะ จากการงานที่อาจจะมีการเดินงานได้ช้ากว่าปกติ เสร็จงานช้ากว่าปกติ พลอยทำให้การเงินเนี่ยมันเลื่อนออกไปด้วย ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้น มีโอกาสเข้าข่ายแบบนั้นอยู่นะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเงินก็รอบคอบใส่ใจกันสักนิดหนึ่ง บริหารการเงินกันให้ดีด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ดูแลในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยกันบ้าง เพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสจะได้ปรับปรุงซ่อมแซม มีโอกาสที่จะได้ต่อเติมเสริมแต่ง บ้านที่อยู่อาศัยให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันของคุณมากขึ้น ให้อยู่แล้วสบายกายสบายใจมากขึ้นนะคะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ